กุรุงคมิคชาดก ชาดกว่าด้วย การรู้เท่าทัน พระพุทธองค์ทรงปรารภ การที่พระเทวทัตพยายามที่จะปลงพระชนม์ของพระองค์หลายครั้ง จึงตรัสเล่าชาดกนี้ ความว่าสมัยหนึ่งพวกภิกษุนั่งสนทนากันในโรงธรรมสภา ตอนหนึ่งได้พูดถึงเรื่องถึงพระเทวทัต ที่พยายามจะปลงพระชนม์พระพุทธองค์ ด้วยการส่งพวกมือธนูไปดักยิงพระพุทธองค์ พยายามกลิ้งศิลาให้ลงมาทับพระพุทธองค์ และให้ปล่อยช้างนาลาคีรี ออกมาทำร้ายพระพุทธองค์ แต่ไม่สำเร็จ แสดงว่าพระเทวทัตตะเกียกตะกายที่จะปลงพระชนม์พระพุทธองค์ตลอดเวลา พระพุทธองค์ เสด็จไปที่โรงธรรมสภา ทรงทราบเรื่องที่พวกภิกษุสนทนากัน จึงตรัสว่า มิใช่เฉพาะในชาตินี้เท่านั้น ที่เทวทัตพยายามจะปลงพระชนม์พระองค์ แม้ในอดีตชาติก็พยายาม จะทำเหมือนกัน จึงได้ตรัสชาดกดังนี้ ในอดีตกาลนานมาแล้ว ครั้งเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติ ณ เมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์ถือกำเนิดเป็นกวาง อาศัยหากินผลไม้และรากไม้อยู่ที่ ชายป่าแห่งหนึ่ง สมัยนั้นมีชาวบ้านคนหนึ่งประกอบอาชีพเป็นพรานห้าง โดยเขาจะเดินสำรวจรอยเท้าของพวกกวางตามต้นไม้ที่ออกผล เมื่อพบแล้วก็จะผูกห้างไว้บนต้นไม้ นั่งแอบอยู่บนห้างคอยใช้หอกพุ่งใส่กวาง ที่มากินผลไม้ ได้กวางแล้วก็แยกกลับบ้าน แล่เนื้อกินบ้าง นำไปขายเลี้ยงชีวิตบ้าง คราวหนึ่งต้นมะรื่น ต้นกระบก หลายต้นออกลูกดกหล่นเกลื่อนกลาด กวางโพธิสัตว์ก็ไปกินลูกมะรื่นตามปกติ นายพรานเห็นรอยเท้าของกวางโพธิสัตว์ ที่ต้นมะรื่นต้นหนึ่ง เป็นประจำ จึงผูกห้างไว้บนต้นมะรื่นต้นนั้นแล้วกลับบ้าน รุ่งขึ้นรีบกินข้าวแต่เช้า ถือหอกเข้าป่าปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนห้าง รอคอยกวางที่จะมากินลูกมะรื่น ฝ่ายกวางโพธิสัตว์ออกจากที่อยู่แต่เช้าตรู่ตรงไปยังมะรื่นต้นนั้น แต่ยังไม่ผลีผามเข้าไปทันที สังเกตดูก่อนว่าจะมีอันตรายหรือไม่ บางทีพวกนายพรานอาจแอบมาซุ่มอยู่บนต้นไม้ก็ได้ จึงยืนอยู่ข้างนอก นายพรานเห็นกวางไม่เข้ามา ใต้ต้นมะรื่น ยืนลังเลอยู่ ก็กลัวกวางจะไม่เข้ามา อดรนทนไม่ได้จึงเด็ดลูกมะรื่นลูกหนึ่ง โยนให้ตกกลิ้งไปที่หน้ากวาง เพื่อล่อให้กวางเดินเข้ามากิน กวางคิดว่าลูกมะรื่นหล่นกลิ้งมาทางเราดูผิดปกติ คงจะมีคนแอบซุ่มอยู่บนต้นไม้ จึงค่อยๆแหงนสำรวจดู ก็เห็นนายพรานแอบซุ่มอยู่ ก็ทำทีมองไม่เห็นเสีย จากนั้นกวางโพธิสัตว์ได้แสร้งพูดทำนองเยาะเย้ยนายพราน ว่าตนรู้เท่าทันเล่ห์ของเขา ดูก่อน ไม้มะรื่น การที่ท่านกลิ้งลูกมานั้นกวางเขารู้แล้ว เราจะไปยังต้นมะรื่นอื่น ลูกของเจ้าเราไม่สนใจแล้วล่ะ นายพรานนั่งฟังอยู่บนห้างนั้นเอง ได้ขว้างหอกทิ้ง แล้วพูดว่า ไปเถิดเจ้า วันนี้เราพลาดท่าเจ้าไปแล้ว กวางจึงกลับมายืนอยู่แล้วพูดว่า ท่านพลาดท่าเราไปในบัดนี้ก็จริง แต่ท่านก็ไม่แคล้วคลาดพลาดจากการ ลงทัณฑ์เช่น ถูกพันธนาการคือคาในมหานรกแปดขุม และอุสัทธนรกสิบหกขุม แน่นอน เมื่อพระโพธิสัตว์กล่าวเช่นนี้แล้ว ก็ไปหากินตามชอบใจ นายพรานก็ลงจากต้นไม้ไปตามชอบใจเช่นกัน เมื่อพระบรมศาสดาตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้ว ทรงสรุปว่า นายพรานในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัตในบัดนี้ ส่วนกวางนั้นก็คือพระองค์เองดังนี้ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ